ร้านตุ๊กแกไผ่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กแกก็จะมาพูดถึงเรื่องไม้ไผ่กับมอดค่ะ ไม้ไผ่กับมอดเป็นของคู่กัน แล้วก็ทางร้านแต่ละร้านนะคะ จะทำการแช่น้ำยาแล้วมาขายลูกค้า เช่นราคาไม้ปกติ เสานะคะลำละ 85 บาท แต่ถ้าเป็นเสาแช่น้ำยาเมื่อไหร่ ร้านที่เขาแช่น้ำยาแล้วเขาขายให้เราอะมันเสาละ 250 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ทางร้านไม้ไผ่จะไม่สามารถทำได้เลย ถ้าราคาสูงมาก แต่หากลูกค้าซื้ออย่างเงี้ยค่ะ จากบ้านปกติถ้าขายหลัง 20,000 ใช่ไหมคะ รุ่น 20,000 ที่เป็นพ่นน้ำยาธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ หากเป็นไม้ไผ่แช่น้ำยาเมื่อไหร่ มันจะขึ้นไปเลยนะคะ 35,000 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังไม่ใช่ใหญ่แล้วราคาจะสูง ถ้าราคาสูงมันก็จะไม่คุ้มสำหรับลูกค้า ทางร้านของตุ๊กแกไผ่ก็เลยใช้เป็นไม้ธรรมดา แต่แนะนำวิธีรักษาเพิ่มค่ะ แนะนำลูกค้าให้ดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าอุดหนุนเรา ลูกค้าก็หมดตังค์ค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็อยากจะให้ลูกค้าได้สินค้าดีๆ ร้านตุ๊กแกไผ่ถึงแนบหลังคาไงคะ เพราะว่าซื้อบ้านไปบ้านกลัวจะพัง หลังคาไปแล้ว ทางร้านตุ๊กแกไผ่ก็เลยแนบหลังคาให้ได้ 5-6 ปีขึ้นไปโดยไม่เปลี่ยนหลังคาค่ะ